สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand ตอนนี้นะคะเรากำลังใช้คนงานที่บ้านนะคะ ปลูกต้นฝรั่งนะคะ ประจำตระกูลของเรานะคะ คนใช้ที่บ้านหน้าตาจะดีนิดนึงนะคะ เราต้องคัดที่หน้าตา <laughs> ดูจากลักษณะท่าทางแล้วค่ะ อืม ใช้งานได้ อันนี้เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะคะ ซื้อมาสามต้นร้อย ด้านข้างเป็นต้น
จะ
กล้วย อันนี้กี่เฮา
คุณเตรียมลงทุ่มเหรอ
เขาเรียกกล้วยพันธุ์อะไรคะด้านข้าง
กล้วยตานี
กล้วยตานีใบหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
<laughs> เมนโรยกี่เฮาเจโอ้ยแม่
ก็ดูสิ
ปลายสีเขียว
คุณดูสิปลายหวีมันเหี่ยวไหมล่ะ
ปลายหวีเหี่ยวมาก <laughs> กี่เฮาเจโอ้ย
จิ
กล้วยตานีค่ะ
ตานี
อ๋อกล้วยตานีจริงๆเหรอ
ใช่
อ้าว
คุณเวลาบอกอะไรคุณไม่ค่อยเชื่อไงคุณเป็นคนติ๊งต้อง
กล้วยตานีกับกล้วยน้ำว้า
ต่างกัน
ต่างกัน
ต่างกันเหรอคะกล้วยตานีเอาไว้ทำอะไร
ค่ะ ก็จะมีไว้กินใบใช้ใบค่ะ
กล้วยตานีไว้ใช้ใบ
แล้วแล้วผลมันจะเป็นเป็นเม็ดนะคะ
อ๋อ อ๋อ เขาเรียก
เจเกลือบ
เจเกลือบ โอ้คุณพระ
<laughs>
อยู่มาตั้งแต่เล็กจนโต เพิ่งรู้ว่าเจ๊เกลือบภาษาไทยเขาเรียกกล้วยตานี
ตา
โอ้ย เจ๊เกลือบ
มาคุณใหม่มา
<laughs> นะคะ เรามีต้น โอ้ มันออกดอกแล้วนะคะ คุณแม่ระวังด้วยนะคะ
ออกไปเลย
มัน
ความจริงเราจะต้องเด็ดออกเพราะว่า
ทำไมล่ะ
ให้มันเลี้ยงต้นก่อน
ใช่มันยังไม่สมบูรณ์ค่ะ
โอ้ย
มันยังไม่ลงราก แต่เราก็ไม่เป็นไร
ไว้เลย
ซื้อมาทั้งหมดสิบสองต้น สามต้นร้อย ดูก้อนเมฆฝั่งนู้น งดงามมาก
อืม เป็น
เหมือนเมฆเทวดาเลย
โอ้แม่โจเหล่านี้โมอันมนุษย์เลย
อ๋อ อันนี้กล้วยตานีทั้งแถวเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ กล้วยตานีเขาเอาไว้ทำอะไรนะคะคุณยาย
ใช้ใช้ใบ
ใช้ใบ
ใช้ใบ
ค่ะ
แล้วแล้วผลมันเราใช้ได้ไหมคะ
ผล มันก็ใช้ตำตำได้
ตำ
ตำกล้วยได้
ค่ะ
กล้วยที่
อืม
ที่ตำ
ตามร้านเขาตำก็กล้วยนี่แหละกล้วยตานีนี่แหละ
ตำสมุนไพรไงคะเออกล้วยตานี
อ๋อ
ตำอร่อยค่ะ มันจะฝาดฝาดค่ะ
ฝาดฝาดแล้วก็มีเม็ด
แล้วถ้าเราปล่อยให้มันสุกมันจะหวานไหม
มีเม็ด เอาเม็ดอ่อนหวานค่ะ
หวานกว่ากล้วยอะไรทั้งนั้นแต่เม็ดเยอะเราก็จะไม่กิน
<laughs> ไม่นิยมกินค่ะ
เพราะเรารำคาญนะคะ เพราะว่ามัน
ใช่
กัดไปก็โดนเกลือบนะคะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ
โดนเม็ด
เกลือบภาษาเขมรเรามันแปลว่าเม็ดนะคะ เมล็ดนะคะ
เล็ดค่ะ
งงจริงๆยังจะมีคนดูคนติ๊งต้องอย่างคุณอีกเหรอ
อย่าถือสานะคะ คือคนสวนที่บ้านก็จะพูดจาไม่เพราะ <laughs> ไม่รู้แม่เขาสั่งสอนหรือเปล่า
แม่สอนแล้วแต่ไม่จำ
โอ๊ย แม่รถเขาสตาร์ทติดแล้ว
เหรอคะโอ้ยมาตามแล้วค่ะ คุณคุณไม่อยู่แล้วค่ะ อยากมาตั้งพอเขาว่าโอ้ร้อนอยู่ลูก เอาแต่หมดแล้วสิค่ะอุ๊ยกำลังร้อนลูก
อืม
เดี๋ยวขโมยเอิญ
ด้านข้างก็จะเป็นมะพร้าว มะพร้าวอะไรคะคุณยาย
มะพร้าว
มะพร้าวเก่ง
น้ำหอมแกงเหรอคะเนี่ย
อันนี้มะพร้าวเก่งครับ
โอ้ค่ะมะพร้าวต้นสูงค่ะ
อ๋อ ทั้งแถวเนี่ยนะคะมะพร้าวต้นสูงเขาเรียกมะพร้าวแกงเอาลูกมาไว้ทำ
ค่ะ ค่ะมะพร้าวแกงค่ะ กะทิ
เอ่อกะท
คั้นกะทิทำแกง
ิ อืม
คุณหนูคะ ว้ายร้องมาตามเหรอจ๊ะเอารองเท้าไม่จ่ายมาเลย
ทำไมถึงเลือก ปลูกกล้วยตานีตรงนี้ล่ะคะ
เพราะว่า
เพราะว่า เราก็ปลูกขอบขอบ
ขอบขอบหน่อยค่ะ ไว้ตัดใบง่ายสะดวกค่ะ
อ่ะ แล้วทำไมถึงเลือกปลูกกล้วยน้ำว้าตรงสระล่ะคะ
ตรงปลูกตรงสระเพราะว่าเราอยากปลูก
ไม่ใกล้น้ำดีค่ะ
อ๋อ
<laughs> รดง่าย
ง่ายๆ
คนสวนที่บ้าน
ความจริงมันไม่ได้
ตรงไหนก็ได้นะคะ
มันไม่ได้ซับซ้อนอยากปลูกตรงไหนก็ปลูกครับง่ายๆ
อ๋อ นะคะ
ไม่มีหลักการที่ตายตัวครับเพราะว่านี่คือเกษตรคอเอียง
อ่าแล้ว เด็กคอเอียง
อ๋อเกษตรคอเอียงนะคะ
เด็กคอเอียง
ดิฉันก็พิธีกรนะคะ วิถีชีวิต อ๋อ วิถีชีวิต วิถีชีวิตนะคะ ชาวชนบทนะคะ ปกติเราอยู่แต่ในเมืองนะคะ อยากใช้ชีวิตชนบท ก็เลยมาถ่ายทำเนี่ยค่ะ คุณป้าคนนี้กับลูกชายของเขานะคะ คนสวนที่บ้านของเรา <laughs> ดิฉันเป็นลูก
แม่คนสวย
ดิฉันเป็นลูกของเขานั่นแหละค่ะ ท่านผู้ชมคะ เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ ไม่มีการเอ่อบูลลี่นะคะ
อย่าซีเรียสนะคะ
ไม่ซีเรียสนะคะ
ดราม่าไปเลย
เออ ไม่ดราม่านะคะ
เราไม่แคร์นะครับ
โอเคลูกรองเท้าไม่มี <laughs> ลืมใส่รองเท้า
ด้านข้างก็จะเป็น เอ่อ
<laughs>
ต้น
เลยเดินไม่ได้เลย
ต้นผลไม้อื่นๆ มุมสุดนั้นเขาปลูกต้นมะขามหวานนะคะ
มีลำไย มี
มีอะไรคะ
ลำไยมี ชมพู่มีขนุนหลายอย่างค่ะ
อื
ผู้ยังไม่มีได้ยายเดา
ม
ชมพู่ยังไม่มีใช่ไหม
เย้ไม่ใช่เหมือนซื้อมาแล้วเนาะ
ชมพู่มะเหมี่ยวอันนั้น
เออมะเหมี่ยวเหรอ
อ๋อชมพู่มะเหมี่ยวเอาไว้ทำอะไรคะ
ไม่รู้
ชมพู่มะเหมี่ยวก็มันจะเป็น ยอดก็จะจิ้มกับลาบได้เหมือนกัน
เหรอแม่ไม่รู้
แล้วลูกมันกินได้ไหม
อร่อยมากยอดมันก็จะเปรี้ยว
แล้วผล ผลมันกินได้ไหมคะ
ๆลูกก็ผลมันก็กินได้ครับเปรี้ยวอมหวาน
ลูกเล็กๆใช่ไหม
อืม
จะเป็นลูกแดงๆก็ตอนที่ สวยที่สุดของชมพู่มะเหมี่ยวคือตอนออกดอก
อืม โอ้ดอกมันแดง
ดอกมันจะสีแดงแล้วมันจะร่วงเป็นพรมเหมือนพรมเลยครับใต้ต้น
อืม อืม
ร่วงไว้ทำไมคะ
มันร่วงเฉยๆนี่แหละแล้วดอกเกสรมัน
โอ้
อืม
ฮะ ว่า
เธอยังไงบันสตาร์เจือบ
อะไรจ๊ะ ก็คุยคุยกดกดกด <laughs> ไม่ค่อยได้ ตา
อะไรหนูอะไรนะคะ
แล้วอะไรคะลูก
ว่าละจีรถนูออมโล
อืมนอน อืมจะนอนจนอิ่มแล้วเนี่ย
ว่าแตรยม
ก็อุ่นตึกเลยก็
เงอะเงอะ
สบายตัว
นี่นะคะ
เงอะเงอะเงอะยมรุน
ไม่เห็นจะว่าเลย
บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้
ร้องทำไมครับ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล
ตายเลยก็นอนห้ลับ
ว
ดูว่าถ้ารู้ว่า
ปุ๋ย
เห็นหรือเปล่า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ตรงนั้นเป็นกระท่อมน้อยหอยสังนะคะ ของ
อุ้ยเดี๋ยวน้องโยรถมอเตอร์ไซค์มา
ของเอ่อคนงานของเรานะคะ
มีไหม ใส่รองเท้าไหมยาย
ท่านผู้ชมมีอะไรติชมสามารถบอกกันมาได้เลยนะคะ เราอยากมาใช้วิถีชีวิตแบบ บ้านๆบ้างเนาะ เพราะว่า ช่วงสถานการณ์แบบนี้ ใช้ชีวิตกับธรรมชาติดีที่สุดนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพา ทุกคนมา ติดตาม ใครอยากรู้อะไรว่า คนสวนนะคะ ความจริงคนสวนนี่คือน้องชายแท้ๆนั่นแหละค่ะ แต่เรียกเขาว่าคนสวนนะคะ เป็นความบันเทิงเฉยๆนะคะ อยากรู้ว่าเขาทำอะไร ติดตามชม คลิปต่อๆไปได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกัน นี่ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย